หรือไฟเก่าครบหวนล่าปีกซาเสริมแกร่งริมเส้น Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์ซ่าตาหมียังตกลงดีลสลับตัวกับทางกริชมันและก็ซาอูยังไม่ได้นะ ห้าสิ่งที่ได้เห็นจากทาง Liverpool ก่อนจะเปิดฉากปรีซั่นที่จะมาถึงนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางเจเก้นคล็อปนายใหญ่เลือดเบียร์ของทาง Liverpool ยอดทีมแดนผู้ดีตกเป็นข่าวหวนกลับไปล่าตัวอิสไมลาซาไปคนเก่งของทางวัตฟอร์ดมาร่วมทีม โดยเงินที่ทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงแดง Liverpool นั้นทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวหวนกลับไปล่าตัวอิสไมลาซาริมเส้นคนสำคัญของแตนอารวาสวัตฟอร์ดทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ออกล่าตัวเขามาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ทว่าไม่สามารถตกลงค่าตัวกับสโมสรต้นสังกัดของนักเตะนี้ได้เลยทำให้ต้องหันไปคว้าตัวติโก้โชต้าดาวยิงจากทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมทีมแทนนะ อย่างไรก็ตามนะผมทางเจเก้นคล็อปยังคงหวังที่จะได้ตัวแข้งไว้สัตว์ปีรายนี้ที่ทำได้ทั้งหมด สิบสาม ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบเก้า นัดมาร่วมทีมให้จงได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพร้อมทุ่มเงินระดับ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ล้านบาทให้กับสโมสรต้นสังกัดของเขาได้พิจารณา บาร์เซโลนากับทางแอตเลติโกมาดริดนั้นยังไม่สามารถตกลงกันได้ในดีลการย้ายทีมสลับค่ายระหว่างอองตวนกรีซมันน์กับทางซาอูยิเกส โดยทั้งสองสโมสรเปิดฉากคุยเพื่อจะแลกเปลี่ยนตัวกันระหว่างอองตวนกรีซมันน์ที่จะย้ายจากทางบาร์เซโลนากลับไปยังแอตเลติโกมาดริดและก็ซาอูยิเกสที่สลับขั้นนะฮะจากตราหมีมาเล่นในถิ่นคัมป์นู อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงรายงานข่าวล่าสุดมาว่าบาร์ซ่ากับทางตราหมีนั้นยังไม่สามารถตกลงกันได้หลังจากการเจรจารอบล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้ต้องจัดคิวถกกันต่อไป โดยนอกจากนี้ทางโรมาโน่นั้นเปิดเผยมาว่ามีข้อเสนอจากทางภารกิจยื่นทาบทามซาอูมาด้วยและก็แอตเลติโกมาดริดนั้นก็พร้อมจะขายเขาออกไปทว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นสโมสรสโมสรใด ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาทีมฟุตบอลภารกิจที่มีข่าวกับทางซาอูยิเกสคือ Liverpool ที่กำลังมองหากองกลางรายใหม่เข้ามาแทนที่จินี่ไวดุมที่ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงหลังสัญญาสิ้นสุดลง สำหรับตอนนี้ทาง Liverpool นั้นกำลังเตรียมความพร้อมด้วยการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรีย โดยเป้าหมายสำคัญก็คือการเรียกสภาพความฟิตและความคุ้นเคยในการเล่นกลับคืนมาอีกครั้ง ก่อนที่จะลงสนามในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยทีมของทางกุนซือเจเก้นคล็อปนั้นคาดหวังที่จะทวงความสำเร็จนะฮะกลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาต้องผิดหวังทำได้เพียงแค่อันดับที่สามในตารางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ร่วงตกรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งขุนพลเดอะเรดนั้นกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่ที่ชานเมืองของซัลซ์บวร์ก และตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะกลับมาลงสนามในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ พบกับทางแวกเนอร์ อินสบรุก และก็สตุตการ์ด ซึ่งจะเป็นการเล่นแบบมินิเกม เพียงแค่ สามสิบ นาทีต่อเกมเท่านั้น สำหรับตอนนี้ภาพรวมของ Liverpool ในการฝึกซ้อมปรีซีซั่นมีความน่าสนใจอย่างมากมายและนี่คือ ห้า สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมของบรรดาลูกทีมของทางเจเก้นคล็อปก่อนที่จะได้เวลารับแข่งกันในช่วงสัปดาห์หน้า เริ่มจากได้ผม หนึ่ง แนวรับกลับมาสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง สิ่งที่เราสาวกเดอะคอปรอคอยมาก็มาถึงสักทีนะฮะ เมื่อสามทหารเสือเกมรับอย่างทางเฟอร์จิลฟันได โจโคเมส และก็เชอัลมาติฟ ซึ่งต้องเจอกับความยากลำบากเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บหนักทั้งซีซั่นที่ผ่านมาตอนนี้พวกเขากลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งกันแล้ว ทั้งสามคนได้ลงสนามฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทางทัพหงแดง และบอกได้เลยว่าตอนนี้สภาพร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่งแทบจะเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยเหลือเพียงแค่การเรียกสภาพความฟิตกลับมาเท่านั้น ขณะที่ทางอาเทรนสเตอร์อาโนแบ็คขวาจอมแอสซิสก็หวนกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้เช่นเดียวกัน หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้นขาในช่วงระหว่างทำหน้าที่รับใช้ชาติอังกฤษในเกมอุ่นเครื่อง จนเป็นเหตุให้เขาต้องพลาดโอกาสในการลงเล่นกระทับสิงโตคำรามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ฉะนั้นการที่สามเซนเตอร์แบ็กตัวหลักและก็หนึ่งฟูลแบ็กคนสำคัญกลับมาฟิตเปรี๊ยะนั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้เลยว่า Liverpool กำลังกลับมาแข็งแกร่งและก็พร้อมจะท้าทายความสำเร็จในฤดูกาลใหม่นี้กันอีกครั้งในฤดูกาลใหม่นี้กัน ต่อมาข้อที่สอง นักเตะฟิตเปรี๊ยะพร้อมจะลุยนะ Liverpool เพิ่งเซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่มาร่วมทีมได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังอนาคตไกลจากทางแอร์แบร์ไลซิก โดยค่าตัวเพียงแค่ สามสิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งแนวรับวัยสองปีรายนี้ถูกดึงตัวเพื่อจะเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีม หลังจากที่สโมสรต้องประสบชะตากรรม ไม่มีแนวรับอาชีพเหลืออยู่เลย เพราะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ทำให้ครอปนั้นจำเป็นต้องอามีผู้เล่นกำลังเสริม หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับทางโกนาเต้นั้นกำลังแสดงให้เดอะครอปนี่ได้เห็นมาว่าการซื้อเขามาร่วมทีมไม่มีผิดหวัง เมื่อเจ้าตัวลงฝึกซ้อมกับช่วงปรีซีซั่นเพื่อนร่วมทีมได้อย่างโดดเด่น ที่สำคัญนักเตะจะมีความสุขมากมายนะฮะ กับการได้ย้ายมาสวมเสื้อหงแดงโดยนอกจากนี้สัญญาณที่ดีเยี่ยมสำหรับทางโคนาเต้กับทีมใหม่ของเขาก็คือนักเตะสามารถพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเป็นมิตรและทุกๆคนก็ให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีผมมีโอกาสได้คุยกับทางฟันไดนิดหน่อยนะ ส่วนมาเน่เขาพูดฝรั่งเศสขณะที่ทางนาบีเกต้าผมรู้จักเขามานานแล้วเช่นเดียวกับทางโอริกี้และก็ซาร่าผมคิดว่าผมสามารถพูดคุยกับทุกๆคนได้แบบค่อยเป็นค่อยไปแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากมาย เจ้ามาข้อที่สาม แข้งสำรองหวังสร้างผลงานประทับใจ โดยงานนี้สำหรับอารายชื่อ สามสี่ แข้งผู้เล่นที่มาฝึกซ้อมในช่วงปรีซันที่ออสเตรียไม่มีนักเตะหลักอย่างทางแอนดรูโรเบร์ตสัน ติโก้โชตา ติโก้อังคาโทราจอร์แดนฮันเดอร์สันเนโกวินเบรียนฮาร์รี่วิลสันชิดันชากิรีอาริซงเบเกอร์ฟาบินโยและก็โรเบโตฟิมิโนเนื่องจากพวกเขาเหล่านี้ต้องรับใช้ชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบ และก็โกปาอเมริกา ด้วยเหตุนี้เองทำให้นักเตะสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากมายนักลงสนามและบางรายถึงขนาดต้องโดนส่งตัวไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาและจะมีโอกาสได้สร้างความประทับใจให้กับครอปในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปีสั้นในครั้งนี้ นักเตะอย่างทางคอสตัสซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซทาคุมิมินามิโนะปีกทีมชาติญี่ปุ่นและก็นาบีเกต้ากองกลางกระดูกเปราะต่างก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะฮะในช่วงปรีซั่นเพื่อหวังจะได้รับโอกาสจากทางครอปในการลงเล่นตัวจริงให้กับทางทัพหงแดงนอกจากนี้ยังมีไตโวอาวนิยี่ที่ย้ายมาอยู่กับทางทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่ต้องถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวนานถึง หก ปีเพราะติดปัญหา Work Permit แต่ตอนนี้เรื่องทุกอย่างเคลียร์แล้วและครอปนั้นคนใช้งานเขาในกลุ่มอุ่นเครื่อง เพราะพวกแนวรุกตัวหลักบางรายนั้นยังอยู่ในช่วงพักผ่อนจากการเล่นกับทางทีมชาติกลับมานั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่งานนี้ก็จะเป็นครอปลุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิม โดยหลายคนจำไม่ได้เลยว่าชายกระดกยิ้มกว้างที่ยืนคุมทีมซ้อมในสนามนั้นคือใครจนกระทั่งต้องเพ่งสังเกตถึงจะจำได้ว่านั่นคือเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันซึ่งเจ้าตัวมาในมาดใหม่ไม่สวมใส่แว่นตาภาพจำของบรรดาแฟนบอล Liverpool ที่มีต่อทางคล็อปนั้นก็คือเขามักจะสวมใส่แว่นตาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการนำลูกทีมฝึกซ้อมหรือการคุมต้นสังกัดอยู่ริมข้างสนามแต่ครั้งนี้เขากลับไม่สวมแว่นตา ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับทางสาวกเดอะคอปจริงๆสำหรับแฟนบอลทีมอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่ามันน่าตกใจแค่ไหนกับเรื่องที่คนคนหนึ่งเคยสวมแว่นตาแต่อยู่ดีๆแล้วดันไม่สวมใส่แว่นตาแต่สำหรับแฟนบอลหงแดงนั้นนี่คือลุคใหม่ที่พวกเขาไม่เคยเห็นครอปทำมาก่อนและถึงขนาดมีการคาดเดาในสื่อสังคมออนไลน์มาว่าครอปนั้นอาจจะตัดสินใจไม่สวมแว่นตาไปตลอดเลยก็เป็นได้ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผมงานนี้ดาวรุ่งได้เวลาเฉิดฉาย สำหรับการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นที่ออสเตรีย สิ่งหนึ่งที่ครอปนั้นแสดงให้เห็นมาว่าเขาพร้อมจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับทาง Liverpool นั่นก็คือการที่บรรดานักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ยังไม่เคยได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เดินทางไปเก็บตัวด้วย นักเตะอย่างทางฮาวิเอเรียสซึ่งกลับมาอยู่ในสนามหลังอาจถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อจะเก็บเลเวลกับทางแบ็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมารวมทั้งเจเคนและก็บินรีคูเมติโอที่มีโอกาสนะผมได้ลงสนามร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่ณเวลานี้ นอกจากนี้ก็ยังมีมาเซโล ปีตารุก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวบราซิเลียน คอนเนอร์แบตรีกับทางโอเว่นแบ็กสองฟูลแบ็กแห่งอนาคต แล้วก็เด็กกระดอนเจ้าหนูวันเดอร์คิดที่เพิ่งจะเซ็นสัญญามาจากทางดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งสำคัญในครั้งนี้ โดยแน่นอนว่าคงจะมีบางเกมที่นักเตะดาวรุ่งเหล่านี้จะได้มีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ แม้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่เชื่อได้เลยว่าหากพวกเขาทำผลงานได้ดี ก็มีความเป็นไปได้ที่ครอปนั้นจะดึงตัวมาสู่ทีมชุดใหญ่ก็เป็นได้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ